สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับกับคาบเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องใหม่นะครับที่ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่แล้วเลยเรื่องที่แล้วเป็นเรื่องการบันทึกข้อมูลถูกไหมเป็นเรื่องเล็กๆที่ครูเอามาแทรกไว้นะครับก็ เรากลับมาลุยกันต่อในส่วนของโปรแกรมนะครับนะเราเคยผ่านการเข้าโปรแกรม Word ไปแล้วนะครับนะวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ค่อนข้างจะมีความจำเป็นมากนะครับเป็นโปรแกรมที่โค้ชเนี่ย ใช้ทุกวันเลย นะเนี่ยหน้าปกที่เราเห็นอยู่เนี่ยหน้าโค้ชเนี่ยรอๆเนี่ยก็ใช้โปรแกรมนี้ในการทำนะครับนะแล้วก็เนี่ย สไลด์ที่ใช้สอนต่างๆเนี่ยก็ใช้โปรแกรมนี้หมดเลยนะคือโปรแกรม PowerPoint นั่นเองนะครับหรือ บางที่ก็ใช้โปรแกรมที่เอามาคือโปรแกรมนี้แหละแต่ว่ามันก็เรียกว่า Presentation อะไรก็ว่าไปนะครับนะแต่มันคือโปรแกรมเดียวกันคือโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนอข้อมูล นะครับในรูปแบบของหน้ากระดาษแนวนอนนะ มันจะไม่เหมือนโปรแกรม Word นะลูกโปรแกรม Word จะเป็นหน้ากระดาษแนวตั้งนะสมมติว่ามีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งเนี่ยนะ เอามองนะ มองจอนะจอมันจะดำนะ นะครับมองจอมองที่จอโค้ดนะ อ่านะถ้าสมมุติเนี่ยโค้ดมีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งโปรแกรม Word จะได้กระดาษแบบนี้ออกมาถูกไหมเวลาเราพิมพ์โปรแกรม Word เนี่ยแต่ถ้าเราเป็นโปรแกรมอ่า PowerPoint เนี่ยก็จะได้แนวนอนแบบนี้ออกมานะครับปริ้นออกมาแบบนี้ได้หรือใช้นำเสนอในรูปแบบของแนวนอนได้นะครับอ่ะนี่โค้ดกลับมาสดใสแล้ว อ่ะ นะครับไปดูลักษณะไปดูรูปแบบคร่าวๆของเจ้าโปรแกรม PowerPoint นะครับ คาบแรกก็มีการบ้านนะแล้วก็จะเรียน PowerPoint อีกประมาณสองครั้งนะเพราะน่าจะสำคัญมากนะครับเวลาเราขึ้นมัธยมไปอาจจะได้ใช้ในการนำเสนอข้อมูลให้กับอาจารย์ และครูสมัยมัธยมนะเอาจริงครูใช้ยันมหาลัยนะโปรแกรมเนี้ย นะครับ เนี่ยหน้าโปรแกรมเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยก่อนที่ที่เราเห็นอยู่ทุกวันที่ครูใช้สอนเนี่ยนะครับใช้โปรแกรมนี้หมดเลย นะเอาไปรู้จักกันก่อนนะครับนะ นี่นะเรียนโปรแกรม PowerPoint ด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับ PowerPoint นะครับตัวนี้อ่านว่า PowerPoint นะ PowerPoint นะครับเป็นโปรแกรมในการนำเสนอซึ่งสามารถใช้ได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอแบบอักษรนะ ตัวอักษร นะตัวอักษรก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมที่ที่เราอ่านกันอยู่เป็นตัวอักษรถูกไหม นะครับหรือเป็นเสียงก็ได้นะครับครูโอ๊ตบางทีครูโอ๊ตเอาคลิปวิดีโอใส่มาให้พวกเรา ก็สามารถเปิดเป็นเสียงได้นะครับโดยโปรแกรมนั้นสามารถนำสื่อเหล่านี้มาประสาน ได้นะครับผสมผสานกันได้ นะครับอย่างลงตัวและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับไอ้เจ้าตัว P กรอบแดงๆเนี่ยบางคนสงสัยว่าครูเอามาทำไมมันคือ ไอคอนของโปรแกรมนะครับเวลาเรา กดเข้า PowerPoint เนี่ยเฮ้ยเข้าตรงไหนเนี่ยถ้าเจอรูปตัว P ตัวเนี้ยนะครับนะก็ให้เข้ากดดับเบิลคลิกเข้าไปดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะเจอโปรแกรม PowerPoint นะครับนะความจริงเนี่ยเปิดเข้าไปหน้ากระดาษมันจะเป็นกระดาษขาวๆแต่โค้ชเอาหน้าปกแบบนี้มาใส่นะครับให้มันสวยงามนะนะเข้ากับปีใหม่ช่วงปีใหม่แบบนี้นะ อย่าลืมนะครับนะลักษณะของมันจะเป็นกรอบแดงๆแล้วก็มีตัว P นะให้มองตัว P ไว้ นะครับลักษณะของโปรแกรม PowerPoint เป็นการทำงานในรูปแบบของภาพนิ่งสไลด์นะครับนะถ้าภาพนิ่งอยู่ภาพเดียวก็เรียกว่าภาพนิ่งถูกไหมแต่พอภาพนิ่งเนี่ยมีการเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนผ่านไปเรื่อยเขาเรียกว่าสไลด์นะครับคือแผ่นเอกสารเดี่ยวๆที่แสดงสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรกราฟรูปภาพหรืออื่นๆแล้วก็สามารถแสดงสไลด์นะครับลงบนแผ่นกระดาษ หรือเครื่องฉายข้างศีรษะ นะหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือเครื่องฉายนะครับนะปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเครื่องโปรเจคเตอร์นะ ที่สามารถฉายแล้วก็นำเสนอได้นะครับอย่างครูโอ๊ตเนี่ยไม่ได้ใช้พวกนั้นในการสอนพวกเราเพราะครูโอ๊ตอัดเป็นคลิปถูกไหมโค้ชก็ใช้คอมของโค้ชเนี่ยแหละเป็นหน้าจอในการอัด ในการอัด PowerPoint แล้วก็โค้ชบันทึกหน้าจอเนี่ยนะที่ที่พวกเรากำลังเห็นอยู่เนี่ยนะ ให้มันเป็นรูปแบบของวิดีโอแล้วก็มาเปิดให้พวกเราและเปิดให้พวกเราเรียนกัน นะครับ สามารถนำไฟล์จาก PowerPoint นะครับไปทำเป็นอย่างอื่นได้นะ โค้ชก็มีโปรแกรมอื่นนะมาช่วยให้มันเห็นหน้าโค้ชแบบนี้นะ ความหมายของการนำเสนอข้อมูลนะครับอย่างที่บอกว่า PowerPoint เนี่ยลักษณะเด่นๆของมันคือใช้ในการนำเสนอนำเสนอข้อมูลนะครับ การนำเสนอข้อมูลคือการสื่อสารเพื่อเสนอข้อมูลและความคิดเห็นความรู้ต่างๆนะครับหรือความต้องการไปสู่ผู้รับสารโดยใช้เทคนิคให้ผู้ให้ผู้รับสารเนี่ยบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายนะครับเช่น เราเช่นโค้ชจะนำเสนอ การนำเสนอของโค้ชวันนี้โค้ชอยากนำเสนอวิธีการ ป้องกันภัยจากโควิดโค้ชก็ทำการนำเสนอไปว่าเออจะไปยืนพูดเฉยๆว่าเออเนี่ยวันเราต้องใส่แมสนะไม่งั้นเราจะติดเชื้อโควิดนะคนฟังอาจจะเบื่อนะครับแต่ถ้าโค้ชมี PowerPoint ในการช่วยนะมันก็จะคนก็จะเห็นภาพ นะ เนี่ยอย่างเช่นโค้ชสอนหนังสือพวกเราเนี่ยนะครับถ้าโค้ชแบบ มานั่งพูดเฉยๆเห็นหน้าครูโอ๊ตหน้ากลมๆของครูโอ๊ตเนี่ยอยู่มุมจอเนี่ยแล้วจอข้างข้างบนมืดหมดเลยมันก็ดูแปลกๆถูกไหมแต่เนี่ยเราเห็นเป็นสีเราเห็นตัวอักษรด้วยนะครับก็ทำให้เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้น หรือถ้าโค้ชสอนภาษาไทยสอนวรรณคดีงั้นก็เอารูปมาให้ดูได้ด้วยนะครับนะ PowerPoint ทำได้หลายอย่างนะ อ่ะนะครับอันนี้เป็นการบ้านนะจงวาดหน้าโปรแกรม PowerPoint แต่หน้าโปรแกรม PowerPoint ดูที่ไหนเดี๋ยวจะเปิดให้ดู นะครับนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเวลาเราเข้าโปรแกรม PowerPoint มานะครับอันดับแรกเราเจอหน้าตาแบบนี้ นะอันดับแรกเราเจอหน้าตาแบบนี้ นะ จะเป็นหน้าขาวๆแบบนี้ แต่ว่าครูโอ๊ตอะเอาปกมามาสวมไว้ทำให้เราสามารถเปลี่ยนปกไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะโปรแกรม PowerPoint เนี่ยใช้ในการนำเสนอถูกไหมถ้าไปนำเสนอในรูปแบบของปกขาวๆแบบนี้อ่ะเช่นครูโอ๊ตบอก อ่าวันนี้ อ่าวันนี้จะนำเสนอโปรแกรม อ่า PowerPoint อ่านะครับ PowerPoint เป็นไง น่าเบื่อไหมสีขาวๆแบบนี้นะครับมามันก็จะดูไม่น่าสนใจนะครับ นอกจากนั้นสีก็ช่วยเพิ่มความจดจำด้วยนะครับนะ เราก็สามารถแต่งสีอะไรให้กับสไลด์ของเราได้ แล้วทำไมถึงเรียกว่าสไลด์ เพราะมันสามารถเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆได้ครับนะ ดูนะ วันนี้ จะวันนี้จะนำเสนอโปรแกรม PowerPoint นะ ผ่าน ผ่าน อ่ะโดยอ่ะ โดยครูโอ๊ตอ่ะ โดยครูโอ๊ต ทำไมถึงเรียกว่าสไลด์ดูนะอ่ะ โดยครูโอ๊ต หน้าสองนะ ต่อไปหน้าสามอ่ะ โดยครูโอ๊ต อ่าโรงเรียนวัดช่างเหล็ก นะครับทำไมถึงเรียกว่าสไลด์โชว์นะครับทำไมถึงเรียกว่าสไลด์เพราะอย่างนี้ อ่าเรากดโชว์หนึ่งหน้าใช่ไหมกดไปปุ๊บหน้าสองก็โผล่มา กดไปปุ๊บหน้าสามก็โผล่มาเลยเรียกว่าสไลด์นะครับ คือการโชว์ภาพนิ่งสลับไปเรื่อยๆนะครับนะ ผันไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าสไลด์โชว์นะครับ และรายละเอียดของเจ้าโปรแกรม PowerPoint นะครับ มันก็มีหลากหลายนะ ถ้าใครมองเห็นอ่ะเดี๋ยวโค้ชซูมให้ดูนะอ่าไม่เห็น เอ่อ นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับนะ ใครมองใครเพ่งหน่อยก็จะเห็นนะ มันน่าจะไกลนะ ถ้าในจอโทรศัพท์เราน่าจะไกลอยู่นะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ดูที่เมาส์โฮนะเนี่ยตรงนี้นะ ตรงนี้นะ หน้าแรกนะครับ คือการสั่งข้อมูลตรงนี้จะสามารถสั่งการในการ ทำหน้าที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่รูปทรงนะครับ หรือการ จัดแต่งตัวอักษรต่างๆนะครับนะโค้ชเบื่อไม่อยากใช้ตัวอักษรนี้ นะครับ ก็เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรก็ได้นะครับนะ นี่คือนี่คือหน้าแรกนะ นี่คือหัวข้อหน้าแรกต่อไปแทรกนะครับ แทรกคือการเราเอาอะไรอยากอยากจะใส่อะไรเข้าไป ในนี้ก็ใส่เพิ่มเข้าไปตรงคำว่าแทรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เพิ่มรูปภาพเข้ามาก็ได้นะครับนะหารูปภาพก่อน อ่านะเพิ่มรูปภาพเข้ามาก็แทรกเข้ามานะครับนะ คือมีชิ้นงานอยู่แล้วแล้วเราพยายามจะแทรกเข้าไป นะครับนะ ส่วนหน้าแรกก็จะเป็นเรื่องของการปรับแต่งซะมากกว่า นะครับ แทรกก็คือใส่เพิ่มเข้าไป ก็จะเป็นรูปภาพนะครับ หรือรูปทรงนะ รูปทรงนะเมื่อกี้ก็ใส่ได้ อันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับนะ แทรกอะไรได้อีกกล่องข้อความนะครับ อันนี้ก็มีแล้วนี่คือกล่องข้อความนะ อ่าอักษรศิลป์นี่อักษรศิลป์คืออะไรลองดู อ่าเห็นไหมก็คือเหมือนเหมือนตัวอักษรที่แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้ว นะ สามารถปรับแต่งตัวอักษรต่างๆได้นะครับนะ ในหัวข้อแทรกนะ แล้วก็ มีเรื่องของสูตรสมการต่างๆนะครับอันนี้เราไม่ต้องสนใจ และที่สำคัญนะครับก็คือสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกอันนี้เหมือนเป็นรูปแบบนะครับของ PowerPoint ที่ที่โปรแกรมทางโปรแกรมเขาหามาให้คือ มันจะเปลี่ยนให้เราทั้งทั้งหน้าเลยเขาเรียกว่า อ่าการออกแบบธีมนะครับออกแบบธีมหรือรูปแบบโดยรวมนะเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนให้เราได้เลยทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนทุกหน้าเลยนะดูดิ เห็นไหมอ่าโค้ชลืมบอกนะครับ ด้านนี้เนี่ยด้านด้านเนี้ยด้านซ้ายของโค้ชเนี่ย มันคือการรูการดูรูปแบบของหน้าถัดไปที่จะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือหน้าแรกที่โค้ชทำไว้ถูกไหมหน้าถัดไปก็คือเนี่ยโดยครูโอ๊ตเนี่ยมันก็จะมีอยู่หน้าสอง โดยตัวนี้มันก็จะทำการโชว์นะครับ ว่าหน้าสองเป็นไรหน้าสามเป็นไรมีไว้เพื่อเวลาเราจะนำเสนอเนี่ยให้เราเตรียมตัวไว้ก่อนว่าหน้าต่อไปจะเจออะไรหน้าต่อไปจะเจออะไร นะครับ เมนูต่อไปเป็นการทำภาพเคลื่อนไหวนี่คืออีกหนึ่งฟังก์ชันของของ PowerPoint ที่มีความสร้างความน่าสนใจให้กับการนำเสนอนะครับ คือการ ใส่เอฟเฟกต์ให้มันนะ ถ้ามันมาโผล่ปุ๊บธรรมดาอาจจะน่าเบื่อ มันสามารถลอยเข้าได้ นะครับ เลื่อนเข้ามาก็ได้อ่า อ่า รูปร่างนะครับนะ เลื่อนหาเลื่อนออกมาก็ได้ ปรากฏปุ๊บออกมาก็ได้ นะครับ นี่เลื่อนเข้ามาได้หมดนะครับ ถ้าเป็นการเคลื่อนไหวก็สามารถปรับแต่งสิ่งต่างๆ ให้เราแทรกเข้าไปได้ แต่ถ้าเป็นการนำเสนอสไลด์นะครับนะตรงนี้นะ นะครับ การนำเสนอสไลด์ตัวนี้ก็สามารถที่จะ กำหนดได้ว่าในสไลด์ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนเองได้ไหมเปลี่ยน auto เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนแบบกี่วิเปลี่ยนหน้านึงอะไรแบบนี้เราสามารถกำหนดได้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการนำเสนอสไลด์ตรงนี้ นะครับ สำคัญสำคัญมีประมาณนี้นะครับนะ แต่การบ้านวันนี้นะครับ การบ้านวันนี้ อ่าการบ้านวันนี้ นะครับ ให้วาดหน้าตาของ PowerPoint นะครับ หน้าแรกตามความเข้าใจเมื่อกี้เนี้ยหน้าที่โค้ชโชว์ไปเมื่อสักครู่เนี้ย แถบไหนอยู่ตรงไหนข้างบนเป็นอะไรตรงกลางเป็นอะไรนะครับนะ อย่าลืมนะ เปิดไปหน้าแรกมันจะเป็นกระดาษแบบไหน มันจะเป็นรูปแบบหน้าแบบไหนนะครับนะ แถบเมื่อกี้แถบบนเป็นอะไร แถบบนมีตัวไหนบ้างนะครับ เขียนมาตามความเข้าใจของเรา ข้างๆเป็นแบบไหนนะครับ ลองดูนะครับ วันนี้สำหรับ PowerPoint นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้มีการบ้านหนึ่งหน้านะครับ ก็ รีบทำกันมาส่งนะครับ ช่วงนี้ก็ เข้ากลางเทอมและสัปดาห์วันเด็กวันนี้ เดี๋ยวอาทิตย์นี้สัปดาห์ สัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมีการแจกของขวัญด้วย วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับโค้ชขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ